นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะคะได้นำเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีและชมรมจักรยานต่างๆในจังหวัดนะคะปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพค่ะ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนายแพทย์จรัญจันทมัตุการนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้นำเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีและชมรมจักรยานต่างๆในจังหวัดจันทบุรีปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพโดยมีนักปั่นจักรยานจากชมรมต่างๆเข้าร่วมเป็นจำนวนกว่า 50 คัน
เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวคนจังหวัดจันทร์นะครับ สืบเนื่องจากว่าจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยมีคนที่ป่วยด้วยเรื่อง มะเร็งและก็เป็นโรคหัวใจเบาหวานความดันไขมันอยู่จำนวนมากและแต่ละปีก็มีผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งและก็โรคหัวใจอยู่ค่อนข้างเยอะ เราคิดว่าการปั่นจักรยานนี้เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเป็นลำดับ2นะครับรองมาจากการว่ายน้ำแต่ว่ามันเหมาะกับบริบทของพื้นที่จังหวัดจันทร์เนื่องจากว่า บ้านเราอากาศดีถนนหนทางดีและก็มีผู้สนใจมาร่วมปั่นจักรยานอยู่ค่อนข้างจำนวนมากในแต่ละวันฉะนั้นเราอยากเชิญชวนให้เป็นเพื่อเป็นการสร้างกระแสในทุกอำเภอทุกพื้นที่ทุกตำบลได้มีจักรยานและก็มีการปั่นจักรยานนะครับอยากเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาร่วมกันปั่นจักรยานเพื่อลดมะเร็งนะครับโดยเฉพาะมะเร็งที่เกิดจากยาเสพติดนะครับเช่นมะเร็ง ปอดมะเร็งตับและรวมทั้งโรคหัวใจต่างๆทำการปั่นจักรยานนั้นจะทำให้เราประหยัดพลังงาน ประหยัดน้ำมันในการเดียวกันจะทำให้เราห่างไกลโรคเบาหวานหัวใจไขมันหลอดเลือดนะครับฉะนั้นอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับเพื่อเป็นการสร้างกระแสการออกกำลังกายเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับทุกท่านกรุณาช่วยกันออกกำลังกายจะทำให้เราห่างไกลจากหมอห่างไกลจากยาเสพติดครับขอบคุณครับ
สำหรับเส้นทางในการปั่นจักรยานในครั้งนี้ได้ใช้เส้นทางจากจังหวัดจันทบุรีถึงทะเลเจ้าหลาวอำเภอท่าใหม่รวมระยะทางกว่า 40 กิโลเมตรค่ะ